เราช่อง silserker วันนี้เกม build a Boat for Treasure อีกแล้วนั่นเอง ในวันนี้พี่อยู่กับน้องปาล์ม FC พี่นั่นเอง ซึ่งผลงานเก่าของน้องเขาก็คือหอไอเฟลที่เคยทำไว้เมื่อนานมาแล้วนะ โอเค น้องปาล์มแล้ววันนี้ผลงานชื่ออะไรเอ่ย
Gipsy Danger
Pacific Rim เนาะ
ใช่
ผลงานจะมีความอลังการมาก แต่ก่อนที่เราจะไปดูผลงาน เราไปดูรูป fan art สุดน่ารักของ FC กันเลยดีกว่า ที่บอกเลยตอนนี้รูป fan art สุด peak เพิ่งลงมาเมื่อประมาณ 3 วันที่แล้ว <laughs> หน้าไก่เนี่ยแบบว่าอยากกินเลือดคุณสุดๆอ่ะ นี่มันเอาลายมาจากในเกมเลยนี่หว่า แต่พี่จะเห็นอยู่สองสีนะ สีเขียวอ่ะกับสีเทา โอเคจบช่วง fan art ขอบคุณ fan art สวยๆมากครับ น่ารักมากๆ ชอบทุกรูปเลย เราจะเริ่มรีวิวจากตรงไหนก่อนดี
ข้างล่างขึ้นไปก็ได้ผมก็ไม่เคยรีวิวเหมือนกัน
จริง อ่ะ ข้างล่างข้างล่างประมาณนี้ได้ไหม ใต้ขามาเลย
แต่แบบมุมมองหนึ่งแล้วมองขึ้นไปมันใหญ่นะ
<laughs> ทูนทูนใหญ่มาก ยิ่งใหญ่อลังการ ใช้เวลาทำกี่วันเนี่ย
2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์เลย แล้วก็ใช้ในมือถือเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ครับคอมมันเน่าไปแล้วมันใช้ไม่ได้
พี่ยังอึ้งอยู่เลยว่ามือถือเรารอดมาถึงทุกวันนี้ได้อย่างไร เฮ้ย ข้างหลังมันดูมีอะไรเยอะจังเลยอะ
อ่าใช่ข้างล่างเหมือนรายละเอียดมันมากกว่าข้างหน้าอีกถ้ามองจากข้างล่างมันสวยกว่าข้างหน้าเยอะเลยครับไอ้ตัวเนี้ย
เราตีโค้งสวยนะ เราใช้อุปกรณ์ใหม่ไหม ตรงด้านหลังนี่ ไอ้ mirror
ใช่ ใช้ทั้งตัวเลย
เนี่ย ทั้งตัวเลยดีมาก นี่เราปั้นข้างหนึ่งก่อนใช่ไหม แล้วก็ค่อย mirror ออกมาอีกข้างหนึ่ง
ใช่แล้วพอ mirror ออกมาปุ๊บเนี่ยผมทำสูตรอย่างแค่ตรงกางเกงในเนี่ยแล้วผมก็ไปทำตัวต่อ
พี่เพิ่งรู้ว่าหุ่นยนต์ตรงนี้เรียกว่ากางเกงในมัน <laughs> กางเกงในเหล็ก
ไม่รู้มันเรียกอะไร แต่มันสวยนะ
<laughs> ใช่ มันสวยมากเลย เดี๋ยวพี่จะรีวิวพวกข้อต่อก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเราทำวงกลมสวยดี ตรงนี้วงกลมอ่ะ
อ๋อ
ถ้าดูไกลๆมันจะมองไม่ค่อยเห็น แต่ถ้ามองใกล้ๆมันจะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ มันแลบนิดเดียวเอง
อ๋อนิดเดียวนิดเดียวมันเกิดจากความขี้เกียจที่ผมไม่อยากตัดมุมอะ
ถ้ามองไกลๆไม่มีผลเท่าไหร่พี่ว่าได้ ตรงนี้เราตั้งใจให้มันเป็นไม่เท่ากันไหม
ใช่ผมตั้งใจมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว
อ๋อ เวลาเราทำนี่เราดูแบบพวกโมเดลประกอบ reference ไปด้วยไหม
ใช่ผมดูโมเดลทุกส่วนเลยบางทีก็เอาโทรศัพท์อีกเครื่องอะเอามาแปะแล้วก็ค่อยๆหามุมที่มันเท่ากันนะ
อ่า โอเค
ปรับทีละ0 องศาทั้งตัวเลยโคตรยาก
สำหรับน้องๆคนไหนที่ฝึกทำอะไรใหญ่ๆนะ ก็ลองหารูปโมเดลในเน็ตก่อน เราจะได้ศึกษาได้ทุกมุม พวกสเกล พวกรายละเอียดอะไรจะได้ไม่เพี้ยนเนาะ เหมือนจะเน้นวงกลมเยอะมากเลยนะเนี่ย วงกลมเราทำแบบยังไงนะ
ผมบิดทีละ15 องศา
อ๋อ มันก็จะกลมอย่างนี้เนาะ
ใครจะสร้างจริงๆนะมันงงมากเลยนะตรงค่าเนี่ยผมไปดูมาในโมเดลนั่งคิด2-3 ชั่วโมงเลยว่าจะทำยังไง
มันนับว่าดูลื่นนะ ถ้าเทียบกับว่าเราสร้างใหญ่อะแสดงว่าชิ้นมันไม่ค่อยเยอะใช่ไหม
ก็ไม่เยอะแล้วครับแต่ถ้าจำนวนบล็อกที่ใช้มันก็แสนถ้วนๆเลย
ดีที่เราทำวงกลมไม่กลมมากนะ แบบยังเห็นเป็นเหลี่ยมนิดนึงนะ มันจะได้สบายคอมทั้งเราทั้งพี่ เราก็สบายมือถือ โอ้ เราทำข้างในด้วยนี่นะ
ใช่ข้างในตรงค่านี้ผมทำเป็นไฮดรอลิก4 อัน
อ๋อ เพราะมันต้องเห็นจากไอ้มุมแลบตรงนี้เนาะ
ใช่มันจะสวยขึ้นเยอะเลย
ตรงมุมอะไรเราเก็บเป๊ะดีนะเนี่ย ถือว่าเป็นงานปานีตอ่ะ ต่อไปตรงกางเกงใน <laughs> ชอบของกางเกงในจังเลย
นี่คือความแหลกที่ซ่อนเอาไว้
คือกางเกงในมันแหลกเหรอ
เนี่ยตรงที่ผมยืนไม่ใช่กางเกงในตรงที่ผมยืน
อุ้ยไอรูอย่างเงี้ย มันคือการดุบประมาณหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ไปจิ้มกับ
ใช่
part ที่อยู่ตรงกลางแล้วก็หมุนหมุนพร้อม part ตรงกลางใช่ไหมมันจะได้หมุนแบบมีเกณฑ์
ทุกอันผมก็ทำแบบนั้นแหละแต่อันนี้ผมอยากตัดมุมนะแต่ยังไงแค่มันบังอยู่แหละก็เอาไว้เป็นความแหลกส่วนเกิน
สวยดีสวยดี
โอ้โหแต่ตรงกางเกงในนี่ทำนานมากผมแบบต้องหาองศาให้มันเท่ากันแล้วมันต้องไม่เกยกันนะไอ้ตรงนี้เนี่ย
มันไม่รู้สึกแปลกๆใช่ไหมเรามองกางเกงในหุ่นแบบเพ่งแล้วเพ่งอีก <laughs> เหมือนคนที่บ้านตกใจทำไมลูกฉันดูกางเกงในหุ่นยนต์นานจัง
นี่โอ้โหภูมิใจด้านล่างกางเกงนี้สุดๆไปเลยเนี่ยบล็อกมันจะยุบยุบเข้าไป
อ๋อตรงไอ้มุมยุบนั้นใช่ไหม
แล้วตรงมุมนี่ผมตัดมุมทุกอันเลยโคตรยากเลยจริงๆตรงนี้มันควรเป็นไอพ่นนะแต่ผมไม่อยากติดอะไรแล้วขี้เกียจก็เลยปล่อยไว้อย่างนี้แหละนี่แล้วอันนี้ก็น่าจะมีบล็อกนีออนออกมาแต่ก็ลืม
<laughs> ลองใส่ดูไหม
ก็น่าจะลองใส่ดูนะครับแต่ว่ามันจะสวยมากเลยถ้าบล็อกนีออนมันอยู่ข้างหน้าแต่ผมทำไว้แล้วเดี๋ยวต้องรอดูตอนกดสวิตช์นี่แล้วก็ตรงแขนทั้งแขนเนี่ยเผาหมดเลย
อ้าว
เผาตั้งแต่นี้ลงไปยันมือเลย
ก็คือไม่ได้เก็บรายละเอียดใช่ไหมยิงตรงมาเลยเป็นแท่งแท่งแบนๆลงไป
ใช่เนี่ยถ้าพี่ดูตรงข้าภายในข้ามันจะสวยก็ตรงนี้มากเลยตรงนี้มันแบบค่อนข้างเหลี่ยม
อ๋อ
ๆรายละเอียดมันเยอะนะจริงๆตรงเนี้ยแต่ผมขี้เกียจก็เลยแบบนี้ไปเลย
อืมแต่ถ้ามันเป็นผลงานที่เราทำเพื่อความเพลินก็ค่อยๆทำก็ได้หรือถ้าขี้เกียจก็ทำตามมีตามเกิดก็ได้เหมือนกัน
ใช่ผมก็ทำไปเรื่อยๆเบื่อก็ดอง
จริง
<chuckles>
โอ้แต่ตรงนี้เราทำยากใช่ไหม
อ๋อตรงสายนี้มันก็ไม่ยากหรอกครับแค่ว่าจริงๆมันยากตัดมุมก็ได้แต่ผมขี้เกียจ
เพราะพี่คุณว่าสามเหลี่ยมมันทำยากเลย
ไอ้แบบเนี้ยมุมแป๊บเดียว
อลังการล้านแปดกระจกตอนเอียงไปเอียงมามันมีเหมือนกับเส้นอะไรแวบๆเลย
ไม่รู้จะทำไงให้มันหายก็ปล่อยไปงี้แหละไม่เป็นไรหรอกซูมไกลๆก็ไม่เห็นแล้ว
เอ้ยเราใช้หลอดไฟมาช่วยนี่ใช่ไหม
ใช่หลอดไฟเฮ้ยมันติดได้ด้วยนะเดี๋ยวต้องรอตอนผมกดสวิตช์
ได้ได้ได้อ๋อนี่เราซ่อนไว้ตามมุมต่างๆนี่เองนี่ไงมุมข้างๆก็มี
จริงๆมันควรจะมีด้านล่างด้วยนะแต่กลัวไฟมันจะ render ไม่ถึงก็เลยไม่ทำ
โอ้แล้วก็นี่ไง TikTok ของน้องปาล์มเอกราชเข้าไปดูตามนี้ได้เลยนะ
ตอนแรกตัวหนังสือโคตรไม่สวยเลยไอ้ TikTok เนี่ยผมนั่งแก้ใหม่เป็นชั่วโมงเลยผมต้องนั่งพิมพ์แบบไปโหลดฟอนต์ใน Play Store มาแล้วก็เอามาพิมพ์ใส่ Google แล้วก็เอามาทำตาม
เราทำเป็นคลิป speed build ใช่ไหม
ก็ speed build มีบ้างครับนี่แล้วหัวจริงๆมันไม่ควรเหลี่ยมขนาดนี้นะแต่ยังไงคนก็ไม่มองข้างล่างอยู่แล้วมองแค่ข้างหน้าเอางี้แหละต้องเป็นวงกลมเหมือนรูปไข่
เหมือนหมวกกันน็อกใช่ไหม
ใช่นี่ทางเข้าแบบคนขี้เกียจทะลุเอาเลย
โอ้
พี่อยากจะขับปะ
ไว้ใจจริงเหรอพี่ขับอะไรพี่หน้าทุกทีเลยนะ
อย่าแป๊บหนึ่งเดียวนี่พี่เห็นสวิตช์ที่ซ่อนอยู่บนหัวมันไหมแบบไม่ใช่ข้าง้ในนะข้างนอกตรงข้างหน้าพี่ลองกดดู
โอ โอ้กระจายออกไปแบบแต่มันคือหลอดไฟใช่ไหม
แล้ว ใช่แล้วใช่แล้วพี่ก็ซูมออกนะมาดูตรงไอ้กลมๆตรงหน้าอกมัน
อ๋อมีด้วยได้ได้ตอนทุกคน3 2 1ได้เลย
เออกดแล้ว
หมุนด้วยแต่ทำไมมันดูหมุนแบบติดขัดยังไงไม่รู้อะ
อืม โอ้ ผมแหลกมากเลย
อ๋ออาจจะเป็นเพราะเราเลยอู้สวยนี่คือเราทำยังไงเนี่ย
เออเอาพิสตันดันบล็อกนีออน
อ๋อมันก็เลยเหมือนแบบค่อยๆขยายใช่ไหมแต่จริงๆมันเป็นแค่นีออนขึ้นมาหลอกเฉย
ใช่แต่ถ้าพี่มาดูในหัวมันจะมีอะไรมุ่นได้เต็มไปหมดเลย
ๆเอ้ไอเดียดีนะเนี่ยโอ้โอ้ข้างล่างนี้ก็มีเหมือนแต่จริงๆมันจะหมุนแบบ smooth ใช่ไหมไม่ได้หมุนแบบกระตุก
ใช่ <chuckles> อ่ะนี่ผมนั่งแล้ว
<laughs>
smooth แล้ว
พอเราดั้งปั๊บ smooth เลยเนี่ยเออสวยดีไอวงจรนี้วางนานไหม
ใช่ไม่นานหรอกผมทำ10 นาทีเองวงจรแปะสวิตช์อันเดียวแล้วมันเชื่อมกันหมดเลยพี่นั่งอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้พี่ขับนะ
เรา
โอเคถ้าพร้อมแล้วก็เตรียมตัว
นี่เราใช้กระจกในการแบบทำให้เราเห็นจากข้างนอกได้เลยเนี่ย
ใช่
ไอเดียดีจัดโอ้เราเมื่อกี้เราเริ่มเดินใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนนะ silserker ควบคุม
อ๋อผมไม่ได้เออพี่ต้องขยับมาแล้วล่ะผมไม่ไหวแล้ว
ขยับยังไงโอ้
WASD เก้าอี้เครื่องบิน
โอเคโอเค
อ๋อเฮ้ยบินไปแล้ว
เห็นไหมพี่บอกแล้วว่าถ้าเราขับแล้วหุ่นยนต์มันจะ
โอ้อ๋อ
ให้คนหมดแรงมาขับหุ่นยนต์มันก็จะหมดแรง
โอ้ยทำไมพี่ขับดูไม่แลกเลยอะผมขับนี่แบบ
<laughs> ใช่เหรอพี่ frame rate ตกหนักเลย
กว่าจะหมุนได้นี่เฟรมพี่ถ้าพี่ดูเฟรมถ้าโทรศัพท์ผมดู frame rate ได้ตอนนี้มันน่าจะเหลือไม่ถึงห้า
แขนขามันขยับยังไงเนี่ยหรือมันใช้เก้าอี้เครื่องบิน
มันขยับไม่ได้มันใช้เก้าอี้เครื่องบินทั้งตัวเลยครับแล้วมันก็
อ้าวแสดงว่านี่คือเป็นหุ่นยนต์สายสไลด์
ใช่มันแบบสายหมุนไปเรื่อยๆเอาจริงๆผมมันจะทำให้มันขยับได้ทั้งตัวอยู่หรอกนะแต่
อ๋อ
นั่นแหละน้ำหนักมันมากเกินนะมันใช้เมทัลทั้งตัวเลย
พี่จะตั้งฉายาหุ่นยนต์ว่าหุ่นยนต์เช้าวันจันทร์
จนเช้าวันจันทร์
ไปเลยวันจันทร์
เฮ้ยกิ้งไปแล้วโอ้ยวันจันทร์กิ้งไปแล้ว
วันจันทร์ frame rate ตก
อ๋อโห
นี่คือมันไหลไปยัง
พี่ดูมันอาจจะไล่ไปตามน้ำนะแต่เมื่อตัวมันใหญ่เกินจนมันติด
frame rate ไม่เหลือแล้ว
โอ้โหมันแหลกจังเลยสงสัยต้องลบแล้วล่ะ
มันตัวใหญ่มาก
จริงๆผมมีตัวใหญ่กว่านี้นะแต่มันไม่สวยเท่าอันนี้หรอก
อ๋อ
นี่ผมควรจะลบตัวนี้ได้แล้วแหละ
ตีลังกา นี่ตีลังกาได้
ผมเห็นภาพค้างอยู่อ๋อ
อ๋ออ๋อเออ เอออะไรสลายแล้ววันจันทร์ เฮ้ยพี่ยังควบคุมสิ่งนี้ได้
เออโอ้ยเป็นพ่งเลย <chuckles> เฮ้ยเป็นพ่งเป็นพ่งไปแล้วอีกตัวมันใหญ่มากเลยมันใหญ่กว่าอันนี้อีกแต่บล็อกมันหมดก่อนทำไม่เสร็จ
เราไปดูตัวใหญ่ที่บล็อกหมดกันดีกว่า
เออแต่สเกลมันไม่สมส่วนเหมือนตัวนั้นหรอกครับมันเป็นต้อนที่ยังไม่มีกรอบกลับด้านก็เลยอาจจะเผาหน่อยแต่มันใหญ่มาก
โอ ตัวใหญ่จริงเราทำแบบพันข้างเลยเนี่ย
ใช่มันหั่นตรงๆที่ไม่พอ
หาตรงๆทีไม่พอตัวใหญ่เกิน
แต่รายละเอียดมันสู้ตัวนั้นไม่ได้หรอกครับ
เอ้แบบเก่าหัวแบบอีกแบบหนึ่งเลยเนี่ยแต่ตรงนี้ก็ยังเหลี่ยมเหมือนเดิมเนี่ย
โอ้โห ใช่
<laughs> ยังคงความเหลี่ยม
ยังคงความเหลี่ยมเนื่องด้วยความขี้เกียจก็เลยแบบนี้แหละ
ปกติพี่จะเอาไปถึงเส้นชัยใช่ไหมพวกของรีวิวแต่ว่าคลิปนี้อาจจะไปไม่ถึงเส้นชัยนะเพราะว่า <laughs> มัน frame rate ตกอะ <laughs> เราเห็นแค่นี้ก่อนแล้วกัน
ผมชอบทำหุ่นยนต์มากแล้วก็ดองไว้แบบเนี้ยเนี่ยมาครึ่งตัวมาทั้งครึ่งตัวเงี้ยมันไม่เคยทำเสร็จเลยมีตัวนั้นนะเสร็จตัวเดียวมัน3
อ๋อ
ปีแล้วอะตัวเนี้ยมันโคตรเก่าเลย
อันนี้ยังเป็นเวอร์ชันที่มีเหลี่ยมเยอะหน่อยเนาะ
ใช่ช่วงนั้นผมยังตัดมุมไม่เป็นนี่พี่บอกว่าไอ้มุมสามเหลี่ยมมันทำยากใช่ไหม
พี่เห็นบล็อกที่เราใช้ใกล้ๆแล้วพี่ตาเหลือกเลย
<laughs>
พี่ชอบมันดีจังไงมันเหมือนคนรวดเลย เข้าใจใช้ material เลยเนี่ยเสียดายนะพื้นตรงนี้นะ <laughs> จะได้จิ้มดูอ๋อไร้แผ่นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ขยันจัดๆเลย
ใช่
เฮ้ยกล่องน่ารัก มันเข้ากับ texture ไม้นี่แปลกๆเนาะ texture ไม้นี่สวยเลย
อ๋อ
มันเข้ากันดีมากๆเลยแหละ ดูหุ่นเก่าก่อน <laughs> นี่ไม่ใช่คลิปรีวิวเรือ
อุ้ยแล้วพี่ดูตอนโหลดมันค่อนข้างแรกเลยไอ้หุ่นเนี่ย
แต่พี่ก็ถือว่ามือถือเราก็แรงนะเนี่ย ที่นั่งทำไอ้พวกนี้ได้เนี่ย คือตอนที่มันยังนิ่งๆ มันยังใช้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไง แต่ตอนมันขยับเท่านั้นแหละ frame rate กระจุย พี่ชอบตรงหน้าอกมันมากๆเลยอะตอนที่มันเป็นนีออน ด้วยความที่ว่ามันโค้งเข้าใช่ไหม พอเม็ดนีออนดึงออกมา มันจะอยู่เหมือนกับว่าไอ้พัดลมตรงกลางมันค่อยๆเปิดใช่ไหมพี่ชอบ trick นี้เราที่สุดแหละ มันดูเจ๋งดี ตอนเปิดครั้งแรกคือพี่ว้าวเลยอะส่วนในเม็ดพวกนี้แล้วก็ mirror ใช่ไหม บวกกับ dupe ออกมา
ใช่มองเห็นอกหุ่นแล้วทนไม่ได้เผาทั้งดุ้นเลยตรงเนี้ย
<laughs> ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็มีทั้งเทคนิคการใช้กระจกมองออกข้างนอกบล็อก ถ้าเรามองตรงนี้มันจะทึบๆใช่ไหม แต่ถ้าเรามองออกไปทางนี้จะมองเห็นข้างนอก
ใช่
สวยนะ มันกระจกด้านเดียวอะ
ใช่ของผมหลอดไฟลายสีหน่อยมันจะได้เท่
อ๋อ พอผสมสีแล้วดูดี โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับหุ่น
ๆ gipsy danger เอ้ยหรือ gipsy นั่นแหละมันเรียกได้สองอย่าง
Gipsy Danger จาก Pacific Rim นั่นเองก็ถ้าเกิดใครอยากดูแบบละเอียดไปดูใน TikTok น้องปาล์มนะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้เสมอมา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ คิดถึงนะทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย